สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้เราอยู่กันในหัวข้อที่เป็นประเด็นร้อนแรงนะครับก็คือ ประเมินเหตุการณ์ล็อกดาวน์หุ้นตัวไหนเป็นโอกาสหรือวิกฤตนะครับสไตล์ผมเหมือนเดิมนะผมสอนวิธีการจับปลานะครับเราก็จะมีวิธีการยกเคสหุ้นตัวอย่างให้เป็น match กับเหตุการณ์แล้วกันนะเราจะได้เอาไปใช้ได้แล้วก็วิเคราะห์หุ้นได้ทุกตัวเลยไม่ต้องฟังเฉพาะที่ ผมยกตัวอย่างนะครับและที่สำคัญก็คือว่าเราจะได้ประเมินด้วยไอ้หุ้นที่เราถืออยู่มันมีสถานการณ์ดีหรือแย่อย่างไรนะครับ ผมให้ guideline วิธีคิดอย่างนี้จริงๆเราจะมีการประเมินแบ่งเป็นระยะสั้นกับระยะยาวนะครับเหตุผลเพราะว่าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าบางครั้งหุ้นบางตัวระยะสั้นเขาอาจจะได้รับผลประโยชน์เป็นบวกก็ได้นะแต่จริงๆระยะยาวเนี่ยเขาอาจจะไม่ดีต่อเนื่องก็ได้หมายความว่าแสดงว่า ถ้าเราสนใจหุ้นตัวนี้จริงๆเราอาจจะต้องเก็งกำไรแค่ระยะสั้นอันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยจำเป็นต้องวิเคราะห์ระยะสั้นกับระยะยาวผสมกันและคราวนี้เราก็ต้องแบ่งหุ้นเป็น2ประเภทก่อนนะครับก็คือหุ้นที่ได้รับผลกระทบกับไม่ได้รับผลกระทบใช่ไหมเราแบ่ง ระยะสั้นระยะยาวได้รับผลกระทบไม่ได้รับผลกระทบนะแบ่งออกจากกันก่อนเพราะว่ามันจะมีหุ้นบางประเภทที่ เขาไม่ได้รับผลกระทบซึ่งอันนี้คือข้อดีเวลาเรา บริหารพอร์ตเราลงทุนโดยที่อย่างนี้ครับ เวลาเรา ลงทุนโดยที่ไม่ได้ต้องการแค่กำไรเราต้องการบริหารความเสี่ยงเนี่ยเราจะคิดแบบนี้ไว้เสมอหมายความว่าในพอร์ตเราอ่ะมันจะมีหุ้นที่รองรับ แต่ละสถานการณ์ของวิกฤตเศรษฐกิจเสมอ ทำให้ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ไหนขึ้นเนี่ย มันจะมีตัวที่ ช่วยป้องกันหรือว่าได้รับประโยชน์ เกิดขึ้นเสมอในพอร์ตเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นการเดิมพันอ่ะแย่ๆหมดดีๆหมดอันนี้คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้ยึดติดกำไรสูงสุดเริ่มมองเห็นว่าอยากได้กำไรแบบยั่งยืนระยะยาววิธีการคิดจะต่างกัน เหมือนกันอ่ะเหมือนกับที่ผมบอกว่าบางคนก็ขอบคุณนะครับบางคนก็ใช้บริการ eFinGo ทองคำเหมือนกันเลยเราลงทุนทองคำเพราะว่าเราก็เป็นการกระจายความเสี่ยงและป้องกันเงินเฟ้อ แต่ว่าเราก็ไม่ควรจะเอาเงินทั้งหมดไปเดิมพันเหมือนกันมันก็คือเราแบ่งพอร์ตไป ป้องกันความเสี่ยงมันจะ happy ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราดูตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นเองว่าในพอร์ตเราอ่ะมันมีการกระจายตัวและพร้อมรับสถานการณ์มากน้อยแค่ไหน นะครับอ่ะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับคราวนี้วิธีการเราแบ่งเป็นได้รับผลกระทบกับไม่ได้รับผลกระทบแล้วเราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะรายได้เนี่ยเขาได้รับผลกระทบบวกหรือลบ ต้นทุนเนี่ยเขาได้รับ ผลกระทบบวกหรือลบคราวนี้เวลาเราประเมินแต่รายได้เนี่ยเราไม่รอบคอบเนี่ยอาจจะแย่ คราวนี้คุณแม่ครับแล้วสมมุติถ้าเกิดว่าผมอ่ะยังไม่มีหุ้นอยู่ในพอร์ตเลยโอเคถ้ามีหุ้นอยู่ในพอร์ตเนี่ยก็เอา guideline ของพี่เมธเนี่ยเอา guideline ของคุณเมธเนี่ยไปใช้แล้วก็วิเคราะห์หุ้นตัวเองถูกไหมเป็นช็อตๆเลย แต่กรณีที่คุณเมธครับตอนนี้ผมเหลือเงินสดครับ แม่อยากจะเก็งกำไรเหลือเกินสภาวะนี้สมมตินะเห็นหุ้นตกลงมามีตัวไหนเป็นโอกาสบ้างครับคุณเมธ ผมก็จะแนะนำว่าเราสามารถประยุกต์ใช้เนี่ยโดยการหาตัวนี้ได้นะครับจริงๆใครที่ใช้ Template Platinum User เนี่ยก็ template นี้ครับก็คือ Customize เนี่ย compare 6 time อันนี้ที่เคยบอกนะครับ ก็คือเราจะ compare หุ้นที่เขา เคลื่อนไหวชนะ index เคลื่อนไหวชนะ index แล้วเราก็ดูนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ตัวแรกเนี้ยมันเป็น TU ใช่ไหม TU เนี่ยมันก็คือมีรายได้ถูกไหม จากต่างประเทศส่งออกฟ้าบเลยเรารู้ละ คือที่เราเลือกดูอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วมันได้รับผลกระทบเชิงบวกใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าราคาเขาบวก ที่ราคาเขาบวกโดยที่เขาไม่ได้สนใจพวกเหตุการณ์ล็อกดาวน์หนึ่งเลยก็คือรายได้เข้ามาจากต่างประเทศ คือเป็นประเภทส่งออกแล้วเห็นไหม มันก็จะบวกแต่สมมติว่าเราไปดูหุ้นที่เขาลงสมมติเราดูหุ้นที่ไทยเขาลง อย่างวันเนี้ยวันเดียวแหละวันเนี้ยคอมเซเว่นเนี่ยลง 3% นะท่านพูดถึงในเซ็ต50นะ เห็นไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าทั้งเดือนหนึ่งคอมเซเว่นเนี่ยลงไป 10% อย่างเงี้ย แต่วันนี้วันเดียวเนี่ยลงมา 3.99% Global House สังเกตไหม Home Pro เห็นไหม SCGP BJC เห็นไหมแสดงว่าคนกังวลอะไรครับ วันนี้วันเดียวกังวลการบริโภคภายในประเทศ เห็นไหม นี่เห็นไหมการบริโภคภายในประเทศ เมื่อเราไม่สามารถคิดได้เองอ่ะเราก็เลยใช้วิธีการหา guideline ก็คือว่าเราก็ใช้เครื่องมือนี่แหละ compare นี่แหละนะครับ แต่ว่าเราให้ดูหุ้นที่เขา เคลื่อนราคาเคลื่อนไหวชนะเซ็ตแล้วก็ราคาที่เคลื่อนไหวแพ้เซ็ต ทำไมเราใช้แบบนั้นเราต้องยอมรับนะว่ามันมีนักลงทุนที่เก่งกว่าเรา แล้วเขาคิดได้เร็วกว่าเรา แล้วเขาก็ take action โดยทันที คนกลุ่มนั้นคือกลุ่มอะไร ผมยกตัวอย่างเช่น กองทุนภายในประเทศ ซึ่งเขามีโน้ตฮาวพวกนี้อยู่แล้ว เขาคิดเป็น logic เขาคิดเร็วอยู่แล้ว เมื่อเกิดสถานการณ์เนี่ยเขา take action เร็วอยู่แล้ว นึกออกไหมหรือจะมีนักวิเคราะห์ที่เขาทำหน้าที่วิเคราะห์เนี่ยจริงๆอ่ะเขามีประสบการณ์มานานเขาจะรู้เลยโดยอัตโนมัติว่าเหตุการณ์นี้กระทบสั้นกระทบยาวอันนี้เขาจะ take action เร็ว ซึ่ง แล้วมันก็จะทิ้งร่องรอยเอาไว้ หลักการใช้ Data ในการวิเคราะห์ก็คือว่าเราตรวจสอบร่องรอย คือเราแบงค์แหละ เราอาจจะดูร่องรอยก่อนเสร็จแล้วเราก็เอาร่องรอยนั้นนะมาเชื่อมกับความรู้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือยืนยันด้วย Data เห็นไหม เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่เราพูดถึงเรื่องการคาดการณ์เรื่องการประเมินอ่ะเราต้องยอมรับนะว่าทุกคนน่ะก็คือไม่100%ทุกคนก็คือตั้งสมมุติฐาน นึกออกใช่ไหมแล้วเราก็ต้องหา Data มายืนยันนะ โอเค แม่อธิบายวิชาการเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า คราวนี้การบริโภคภายในประเทศ คราวนี้เราไปดูตัวอย่าง คุณแม่ครับ อย่างเช่นคอมเซเว่นเนี่ย การบริโภคภายในประเทศเนี่ยเขา drop ไหม ก็มีโอกาสถ้าเกิดว่าคอมเซเว่นเนี่ยเขาเพราะว่าห้างเนี่ย ถ้าส่วนร้านค้าโดยทั่วไป drop ถูกไหม แสดงว่า มีโอกาสเหมือนกันนะที่รายได้เขาจะลดลง ถามว่าต้นทุนเขาเพิ่มขึ้นไหม ต้นทุนเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้น มากนักก็ต้องดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย ต้นทุนเขาเป็นพวกนำเข้าหรือว่าเขาผลิตเอง อย่างถ้าเกิดว่าเขานำเข้าถ้าเกิดเขานำเข้านะ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเงินบาทเนี่ยในช่วงเดือนนี้อ่อนค่ามิถุนากลางมิถุนามาถึงปัจจุบันเนี่ยอ่อนค่า ซึ่งแสดงว่าถ้าเกิดว่าเขานำเข้าเนี่ยพอเงินบาทอ่อนแสดงว่านำเข้าเขาก็ต้องใช้เงินบาทมากขึ้นในการซื้อสินค้าเท่าเดิมถูกไหม แสดงว่าในเคสคอมเซเว่นเนี่ยรายได้มีโอกาสลดลงถ้าพูดถึงว่าคนไปเดิน เยอะ ไปเดินคนยอดขายซื้อโดยการที่คนไปเดินหน้าร้านเยอะ มากกว่าออนไลน์นะเขาก็จะได้รับผลกระทบรายได้ลดลงและต้นทุนเขาก็จะสูงขึ้นในสภาวะนี้ถ้าสินค้าเขาเป็นสินค้าที่ต้องนำเข้า คราวนี้ถามว่าโอเคคุณเมธระยะสั้นดูเหมือนกับเพราะว่าตอนนี้ประกาศล็อกดาวน์แค่14วัน ก็ต้องถามว่าแล้วระยะยาวเนี่ย เขาจะกลับมาฟื้นตัวกลับมา new high ได้ไหมไอ้ตรงนี้สำคัญเวลาเราสงสัยคอมเซเว่นเนี่ยเราก็ต้องมาดูอันนี้คือไอ้ template ที่สอนไปนะ สัปดาห์ที่แล้วเรามาดูเซเว่นคอมเซเว่น ปรากฏพอมาดูคอมเซเว่นเนี่ย เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วพอในสถานการณ์โควิดจริงๆเนี่ยเพราะว่าอันนี้คือข้อดีนะเพราะว่าเราอยู่โควิดมานาน คือเราอยู่มาเป็นปีแล้วถูกไหมแสดงว่าไอ้งบ Q2 Q3 Q4 ปีที่แล้วอ่ะมันอยู่ในสภาวะที่เผชิญโควิดแล้ว เราก็ต้องมาดูว่าเอ้ย ในสภาวะ ปีที่แล้วเนี่ยพอเจอโควิดจริงๆแล้วอ่ะทำให้คอมเซเว่นเนี่ยรายได้ลดลงจริงไหมก่อนเห็นไหมแต่พอดูในแง่รายได้เนี่ยไตรมาส1ยังโตอยู่พอไตรมาส2โอเคถูกไหมเพราะว่ามันเริ่มเมษาใช่ไหม ก็ drop นิดหน่อยแต่จริงๆพอ Q3 โตปกติ Q4 โตปกติแถมกลับมา Q1 ปีนี้ ยังโตอีกแสดงว่าจริงๆแล้วไอ้สมมติฐานว่าเอ้ยถ้าห้างมันปิดมันมีช่วงห้างปิดเนี่ยจริงๆแล้วคอมเซเว่นได้รับผลกระทบค่อนข้างน้อยแล้วมีวิธีการแก้เกมเพราะฉะนั้นไอ้สมมติฐานที่ว่า รายได้ ของคอมเซเว่นจะลดลงเนี่ยผมคิดว่าจาก Data ที่เราเห็นมาแล้วเนี่ยโอ้เชื่อได้น้อยแสดงว่าคอมเซเว่นอาจจะไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะแต่ต้นทุนเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบเพราะว่า ต้องไป track ดู คราวนี้ ถามว่าการฟื้นตัวจะกลับมา new high ไหมเราก็ถ้าเราดูทรงตรงนี้โดยปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่ น่าสนใจจริงๆแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่าจริงๆแล้วคอมเซเว่นนอกจากยอดขายโตแล้วสังเกตว่าอัตรากำไรปีที่แล้วในช่วงที่มีโควิดอัตรากำไรเขาเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าโดยเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยมันกลายเป็น 3.99 สังเกตว่าอัตรากำไรเขาเพิ่มขึ้นกว่าปี เห็นไหม ปีก่อนหน้าอีก แล้ว ใน Q1 ปีที่ผ่านมาก็โตกว่าอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย ทรงโดยรวมเนี่ย แต่ว่า ก็ต้องไปดูละเอียดเพราะว่าในช่วงถ้าถามว่าปีที่ผ่านมาจริงๆเนี่ยเงินบาทเนี่ยมันแข็งค่าถ้าเราดูทรงเนี่ย เงินบาทโดยรวมจริงๆอ่ะอยู่ในแนวโน้มแข็งค่ามากกว่าเห็นไหม ไม่ได้อ่อนค่า ผมก็เลยไม่มั่นใจนักนะด้วยความที่ผมอาจจะไม่ได้รู้จริงในแง่ของคอมเซเว่น แต่ ถ้าเกิดเขาเป็นสินค้านำเข้าณสถานการณ์สั้นๆตอนนี้ รายได้อาจจะยังโตได้แต่ต้นทุนก็อาจจะเพิ่มขึ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นถือว่าก้ำกึ่งก้ำกึ่งแสดงว่าเขาอาจจะไม่ได้แย่มากนักอย่างนี้เป็นยกเป็นตัวอย่างนะอ่ะคราวนี้เราไปดูแล้วตัวนี้ละอีกอันนึงเลย ตัวที่ได้รับผลกระทบดูแล้วน่าจะลบ CPN อ่ะ นะครับ เซ็นทรัลเลย เซ็นทรัลเนี่ยเรายอมรับว่าเขาได้รับผลกระทบจริงเพราะว่าพอเราดูปีที่แล้วเนี่ยรายได้เขา drop ลงจริงใช่ไหมพอ Q1 ยังไม่ได้รับผลกระทบก็ 11,000 ใช่ไหมแล้วก็เหลือ 4,700 7,500 9,400 ลดลงพอ Q1 ก็ 9,800 แล้วกำไรก็ลดลงอัตรากำไรก็ลดลงก็คือ drop ลงเรื่อยๆคราวนี้สถานการณ์อันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยเป็นไปได้นะ เป็นไปได้เป็นไปได้ ก็คือรายได้ของ CPN น่ะน่าจะยังไม่ฟื้น สิ่งที่ เราก็ต้องคิดระยะยาวด้วยเพราะว่าไอ้ที่ต้องคิดระยะยาวนี้เพราะอะไรเพราะว่าเซ็นทรัลเนี่ยเราค่อนข้างกังวลคือสมมติว่าเราคิดแค่ระยะสั้นเฮ้ยเดี๋ยวพอโควิดผ่านไปเขาไม่ล็อกดาวน์คุณเมธเขาก็คงกลับมาเหมือนเดิมแหละ เราคิดว่าเขาอาจจะกลับมาเหมือนเดิม ไอ้ตรงนี้แหละเพราะว่า สายป่านน่ะ บางธุรกิจบางครั้งพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไงบางครั้งคือเขาอาจจะไม่เช่าเซ็นทรัลแล้วอะ สมมตินะบางที่ก็เอ้ยไม่เอาไม่อยากเช่าเซ็นทรัลละแล้วก็ไป go online ซะเยอะ มันกลายเป็นว่าไปเททางนั้นหมดอะ คือกลายเป็นว่าระยะยาวเขาอาจจะกลับมาไม่ new high อันนี้คือจุดที่หมายความว่าเซ็นทรัลถ้าเราอยากจะ ถือว่าวิกฤตเป็นโอกาสหมายความว่าเอ้ยเซ็นทรัลน่าจะได้รับผลกระทบแค่ระยะสั้น แต่พอเราฟื้นตัวไม่แน่ว่ะเพราะว่าโอ้โหโควิดมันอยู่มายาวนานอะสายป่านธุรกิจ SME บางเจ้าเขาอาจจะแบบไม่พอก็ได้นะหรือบางที่เขาอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมกลายเป็นเน้นออนไลน์ไปแล้วไม่ได้อยากจะเช่าพื้นที่เซ็นทรัลเยอะเหมือนเดิมแล้วก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยมัน โอกาสที่ระยะยาวจะกลับมา new high อาจจะน้อยลงนะ แต่ต้นทุนเขาอาจจะพอๆเดิมอาจจะมีโอเคสถานการณ์นี้อาจจะมีลดเงินเดือนพนักงานบ้างค่าน้ำค่าไฟบางส่วน อาจจะลดลงได้บ้างแต่ก็คงไม่ได้เท่าไหร่อ่ะนะครับแต่อย่างเงี้ยอย่าง CPN เราก็อาจจะระแวงเอ้ยเราไม่มั่นใจคุณแม่ครับดู CRC หน่อย ลักษณะคล้ายกัน CRC เนี่ยก็ต้องบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย Q2 นี่ drop เลยนะ แล้ว Q1 ปีนี้ยัง drop อีก เห็นไหมจาก 54,000 ล้านหรือ 49,000 ล้านแล้วก็อัตรากำไร drop ลงชัดเจน จริงๆอัตรากำไรของ CRC มันน้อยอยู่แล้วนะต้องบอกอย่างนี้ก่อน นะครับ ในสถานการณ์โควิดนะเพราะว่าเขาต้องขายให้ถึงยอดหนึ่งอ่ะและอัตรากำไรเขาจะเพิ่มขึ้นพอเขาขายได้น้อย ไปไม่แตะยอดหนึ่งอัตรากำไรมันก็เลย drop ลง เนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเซ็นทรัลถูกไหมงั้นเราก็เห็นสถานการณ์เพราะฉะนั้นตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ยดูแล้ว อาจจะ ใครที่ถือหุ้นตัวนี้อยู่ในมือจริงๆแล้วระยะยาวเสี่ยง นึกออกไหม เคสนี้ก็จะคล้ายๆเคสกับ ท่องเที่ยวเหมือนกัน มันก็ยืดระยะเวลาไปอีกคือถ้าเราเปิดประเทศได้มีนักท่องเที่ยวมา เที่ยวหรือมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอเราคิดง่ายๆนะรายได้เขาก็คงยังไม่มาคืนมาเร็วใช่ไหมครับแต่ว่าเขาต้องเสียดอกเบี้ยจ่าย อยู่เหมือนเดิมเงี้ยต้นทุนอาจจะแบบเหมือนเดิมรายได้ไม่มาอะไรเงี้ยนะครับและที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าพอคนมันตกงานเยอะๆยาวนานเนี่ยถามว่าการท่องเที่ยวมันจะสามารถกลับมามียอดคนท่องเที่ยวได้เยอะเหมือนแต่ก่อนจริงไหมหมายความว่าในระยะเวลาที่ตกงานไอ้ที่ยาวนานเนี่ยมันจะไม่มีคนตกงานเลยใช่ไหมจะไม่มีคนที่รายได้ลดลงใช่ไหม พอสถานการณ์กลับมาเนี่ยมันจะสามารถกลับมาเที่ยวได้เหมือนเดิมและมีคนเที่ยวเยอะกว่าเดิมจริงไหมและมันเป็นทั่วโลกนะมันไม่ได้หมายความว่าเป็นเฉพาะแค่ประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้คือที่ผมบอกว่าโอ้โหโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับมา new high เนี่ยโหมันยากอะ เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าสถานการณ์เนี่ยมันมองต่างนะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคราวนี้เรามามองไทยนี้แล้วใช่ไหม ให้เห็นนะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างข้างล่างบ้างข้างล่างเนี่ยที่ไม่ได้รับผลกระทบผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่งคือเมื่อกี้เป็นพวกส่งออกก็โอเคไปคราวนี้มาดูพวกกึ่งสัมปทานสัมปทานนี่ทุกคนคงคิดง่ายๆสมมติไฟฟ้าเขาก็คงได้รายได้เท่าเดิมอะไรอย่างนี้นะ ผมยกตัวอย่างเคสนี้ตัดไปเลยดีกว่าเอาเคสบริษัทรับเหมาดีกว่า เพราะว่า ตอนเนี้ยพอเศรษฐกิจชะลอตัวใช่ไหม ทุกประเทศทั่วโลกอ่ะก็ต้องอัดฉีดจากเงินภาครัฐโดยธรรมชาติเลยภาครัฐจะอัดฉีดผ่านอะไรครับผ่านการก่อสร้างทุกอย่าง ก่อสร้าง infrastructure อะไรบางอย่างลงทุนเข้าไปจ่ายเงินเข้าไปเพื่อสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่น เพื่อหนึ่งเลยกระตุ้นการใช้จ่ายและมีประโยชน์ในระยะยาวคือสุดท้ายแล้วสมมติว่าเราสร้างถนนหนทางอ่ะสุดท้ายถนนหนทางมันมีประโยชน์ใช่ปะระบบโลจิสติก และนำมาซึ่งความเจริญกระจายรายได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาจะนิยมทำแต่ พอเราบอกคุณเมธครับเพราะฉะนั้นพวกนี้แล้วเวลาประมูลได้แล้วอะรายได้เขา ชัดเจนคือพวก เนี่ยรายได้เขาแน่นอนแต่ประเด็นคือต้นทุนอย่างตอนนี้เราสังเกตเห็นอะไร เราสังเกตเห็นว่า อิฐหินปูนทรายไม้เหล็กอะไรเงี้ย copper ทองแดงอ่ะราคามัน new high อ่ะแสดงว่าจริงๆต้นทุนมันเพิ่มนะแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าต้นทุนจะจบเมื่อไหร่ ไอ้ตรงเนี้ยกลายเป็นอย่างรับเหมาเงี้ยอาจจะตื่นเต้นสมมติว่าเราพูดถึง ITD เงี้ย ไอ้ที่เราเห็นตรงเนี้ยมันเป็นลักษณะว่ารับรู้แบบ backlog นะ แต่เวลาเราเล่นหุ้นรับเหมาเนี่ย STEC ก็ดีหรือ ITD ก็ดีอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะตื่นเต้นตรงเนี้ย แต่โอเคที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง STEC เพราะว่า STEC เนี่ยเขามีการกระจายความเสี่ยงน้อยกว่า ITD เพราะว่า ITD ปัจจุบันอ่ะเขามีพวกสาธารณูปโภคพวกไฟฟ้าประปามาเสริมมันก็เลยเสถียรขึ้น แต่อย่าง STEC อย่างเงี้ยเขาก็เสียเปรียบหน่อยเพราะเขาไม่มีไฟฟ้าประปามาเสริมอย่างเงี้ยเวลาเขาประเมินได้อย่างเงี้ยเขาตื่นเต้นนะจริงๆเราไม่รู้เลยว่าเขาจะบริหารต้นทุนยังไงอ่ะคือสร้างเสร็จสุดท้ายอาจจะขาดทุนก็ได้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นประจำในหุ้นกลุ่มรับเหมาขนาดใหญ่ประเทศไทย ในอดีตเนี่ยย้ำอย่างนี้ เห็นไหมอันนี้คือการยกตัวอย่าง หรือเราพูดถึง เดลต้าหุ้นส่งออกอย่างเงี้ย ผมก็ เดลต้า KCE เนี่ยจริงๆตอนนี้กำไรเขา new high มาเรื่อยๆนะจุดตื่นเต้นก็คือเราลุ้นว่า เดลต้าจะได้ไปต่อไหมหมายความว่า งบการเงินเขาดีขึ้นครั้งแรกคือไตรมาส 2 ปีที่แล้วแล้วก็ค่อยๆก้าวกระโดดไตรมาส 3 ไตรมาส 4 แล้วก็ไตรมาส 1 ปีนี้ แล้วก็อัตรากำไรเขาสูงขึ้นเลย 13% ซึ่งอันเนี้ยคือจุดที่ challenge เขาเลยเราดูว่าเขาจะโตได้ต่อไหมคือเดลต้าเนี่ยไตรมาส 2 เนี่ยเป็นไตรมาสที่แบบ จะพิสูจน์สมมติฐานว่าเดลต้าน่าจะโตแบบเนี้ยเกาะไปกับกระแสเทคโนโลยีโลกได้อะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูว่ามันจะจริงไหมหลังจากที่งบ Q2 ออกเห็นไหม เราก็จะรู้จุดตายเพราะงั้นเราก็ลองเอา concept นี้ไปใช้ดูแล้วกันนะ เป็นความรู้นะครับ guideline คราวนี้มี อัปเดตเซตก่อนเดี๋ยว มีคนถามหุ้นรายตัวเข้ามาด้วยนะครับเอาละเราอัปเดตเซตกันสักนิดนึงถ้าเราพูดถึงเซตเนี่ยมีจุดตื่นเต้นหน่อยหนึ่ง ถ้าใครเรียนมีโอกาสเรียนวิธีการตี trend line หรือ up trend line สไตล์ผมเนี่ยก็จริงๆแล้วผมจะตีแบบเขาเรียกว่าไล่ความชันนะ 2V shape ล่าสุดปัจจุบันเนี่ย นะครับก็ลุ้นเอางี้ดีกว่าแสดงว่าเนี่ย ถ้าศุกร์หน้าปิดต่ำกว่าเส้น up trend line เนี่ย มัน โอกาสที่สมมุตินะจริงๆแล้วมันถ้าเกิดว่า SET Index เนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,500 จุดเนี่ยอันนี้ผมเคยพูดอยู่ละ ถ้าไม่ต่ำกว่า 1,500 จุดเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย ปิดต่ำกว่า 1,546 จุดนะสัปดาห์หน้านะสัปดาห์หน้าปิดต่ำกว่า 1,546 จุด เซตแต่ไม่ต่ำกว่า 1,500 สิ่งที่เกิดขึ้นคือการ rebound รอบนี้มันจะเป็นการขึ้นที่แบบ ขึ้นช้าขึ้นน้อยกว่าเดิม เขาเรียกว่าเป็นการชะลอตัวขาขึ้น ซึ่ง ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ในมุมของกราฟเทคนิคเนาะ ส่วนพอเรามาดูเซต50สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเนี่ย เขาจริงๆทำสามเหลี่ยมแล้วนะจริงๆตอนแรกเนี่ยทำเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วเพราะว่า A shape สูงกว่าในกราฟ60นาทีทำท่าจะขึ้นแล้วแต่สุดท้ายก็ กลายไปทำ sideway พอทำ sideway ปุ๊บหลุดกรอบ sideway กลายเป็นแนวโน้มขาลงตอนนี้กราฟ60นาทีในเซ็ต50กลายเป็นแนวโน้มขาลงแต่ในเซ็ต50เนี่ยถ้าไม่ต่ำกว่า912จุดเนี่ยยังจะมองว่ายังมีโอกาสเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ แต่อย่างที่บอกนะการขึ้นรอบนี้จะไม่ใช่การขึ้นที่แบบ ขึ้นแรงแล้วการขึ้นรอบนี้อาจจะเป็นการขึ้นแบบลักษณะ sideway อย่างที่บอกคือเราคุยกันว่ามันอาจจะเป็นแค่ sideway up ขึ้นไม่เยอะ แต่เราก็ต้องลุ้นกันนะ อ่ะ แต่ตอนนี้สถานการณ์กราฟ60นาทีบอกว่ายังมีโอกาสพักฐานนะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยยังมีโอกาส ที่จะเหวี่ยงลงมากกว่าขึ้นอยู่ นะแต่ว่าน่าจะลงไม่เยอะแต่ถ้าต่ำกว่าเกณฑ์ที่ให้ไว้แสดงว่าเราก็ต้องเปลี่ยนสมมติฐานอีกกลายเป็นมองลงไปเลยนะครับเนี่ยนะครับอ่ะ แล้วในแง่ของ fund flow เรารู้แล้วว่าจริงๆแล้ว สถาบันขายแล้วก็ต่างชาติก็ขายอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้มีอะไรจะพูดถึง เอาเป็นว่าตอนนี้ fund flow ก็ไม่ได้ support เท่าไหร่อย่างที่บอกดูทรงและ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็จริงๆเงินบาทอ่อนเนี่ย สถานการณ์นี้ไม่ค่อย happy เท่าไหร่เลยเพราะว่าเงินบาทมันสะท้อนว่า มองว่าสถานการณ์ประเทศไทยไม่ดี ใช่ไหมก็คือมีความเสี่ยงทั้งที่จริงๆแล้ว ถ้าเราพูดจริงๆผมเคยพูดถึง fundamental ว่าจริงๆแล้วค่าเงินบาทประเทศไทยควรจะแข็งค่านะเพราะว่า ต่างชาติเนี่ยก็ซื้อไปเยอะด้วยตราสารหนี้ในคลิปวันพุธนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราเกินดุลการค้าเกินดุลบัญชีเดินสะพัดแต่ในสถานการณ์ระยะสั้นเรื่องสถานการณ์การรับมือกับโรคระบาดของเราเนี่ยทำได้ค่อนข้าง ไม่ดีแล้วกัน ก็เลย สะท้อนในแง่ของความเชื่อมั่นนะเงินบาทมันก็เลยอ่อนแต่ก็ลองดูนะครับเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวก็วัดระยะกันให้ดี นะครับ คราวนี้เรามาตอบคำถามหุ้นรายตัวนะครับซึ่งอันนี้ผมให้ดูอันนี้มีถามดีนะครับมีคนถามหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับก็คือถาม ลาดพร้าวอ่ะโรงพยาบาลลาดพร้าวเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจริงๆกำไร Q1 เขาลดลงแต่ว่า ถ้าเราดู อันนี้ถ้าใครตามข่าวก็จะทราบว่าหุ้นกลุ่มโรงพยาบาล เวลาเราได้ข่าวว่าหาเตียงไม่ได้เลยครับเตียงเต็มมากเลยครับอันนี้ไม่ต้องแปลกใจเราก็ลงคงคิดได้ว่าโอ้โหรายได้โรงพยาบาลน่าจะดีถูกไหม ตามหลักที่เราพูดถึงแต่เคสของ โรงพยาบาลลาดพร้าวราคามันปี๊ดเพราะว่าจริงๆมันมีข่าวว่าเขาจะซื้อโรงพยาบาลอื่นน่ะต้องเล่าอย่างนี้ก่อนเพราะผมเข้าใจว่าถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดผมขออภัยเหมือนกับเขามีการ investment อะไรบางอย่างเสร็จแล้วมันก็ต้องพอเข้าฤดูการลงทุนก็ต้องรอสักระยะหนึ่งเพื่อเข้าฤดูการเก็บเกี่ยวอะ แต่อันนี้เหมือนกับถ้าเขาซื้อกิจการมันจะ shortcut เลยหมายความว่ายอมซื้อพรีเมียมหน่อย แต่ว่าก็จะได้กำไรเข้ามา book เลยแล้วก็มาลุ้นว่าจะ synergy เอง1+1แล้วได้มากกว่า2อะไรเงี้ยให้เกิดประโยชน์นะครับเหมือนกับเขาจะไปแผนนั้น แต่ถามโรงพยาบาล CHG มา CHG เนี่ยสังเกตว่าโอ้โหราคาหุ้นปี๊ดมากเลยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่า เราอันนี้ทำให้เห็นนะเพราะว่า CHG เนี่ยต้องบอกว่ารายได้โตด้วยนะ 1,473 ล้านแล้วก็อัตรากำไรเพิ่มขึ้นกำไรเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ250ล้าน เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยก็กลายเป็นว่า เขาได้คือลูกค้าเขาเป็นภายในประเทศอะเนาะ แล้วในสถานการณ์อย่างนี้เอาจริงนะจริงๆมันกลายเป็นมีพรีเมียมด้วยนะ เพราะว่า demand มันเยอะนะครับแล้วก็การขึ้นค่าบริการหรืออะไรตอนนี้ยังไง เราก็จ่ายอะพูดอย่างนี้ดีกว่า นะครับ แล้วก็การที่มีคนไข้เยอะๆมันก็คุ้ม มันจะคุ้มต้นทุนอยู่ระดับหนึ่งแล้วทำให้อัตรากำไรเพิ่มขึ้น นะครับไม่งั้นไม่แปลกไอ้งั้นไอ้นี้มันดีอยู่แล้วแหละก็ต้องยอมรับทั้งกราฟเทคนิคทั้งงบแต่เรามาดูตัวนี้ ที่ถามมานะครับ BDMS แต่ BDMS เนี่ยพอโครงสร้างรายได้เขาพึ่งพา ต่างชาติแล้วต่างชาติมาไม่ได้ให้กระทบนะจริงๆกลายเป็นแบบว่ารายได้เขา drop ใช่ไหมอัตรากำไรเขา drop แล้วก็กำไรเขา drop งั้นเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้ว BDMS เนี่ย แม้ถึงว่าอยู่กลุ่มโรงพยาบาลด้วยกันน่ะแต่จริงๆ BDMS อ่ะ ภาษีเชิง fundamental เนี่ยคือชื่อเสียง BDMS เนี่ยดีกว่าแต่ถามว่า CHG ดี โดย fundamental ดู make sense กว่า ถูกไหมดูตรงเนี้ยดู make sense กว่า พูดถึงระยะสั้นนะ นะครับระยะยาว ก็มีโอกาสที่จะดีต่อเนื่องเหมือนกันนะสำหรับ คือโรงพยาบาลผมว่าคนก็คงจะกังวลไปแล้วแถมยังมีโอกาสลุ้นรายได้จากนำเข้าวัคซีนมาฉีดเป็นภาวะปกติไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ไม่แน่ นะครับโดยทรงโดยรวมประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรละ อาจจะไม่ได้แนะนำ template Platinum เนาะไว้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าแล้วกันนะวันนี้ตอบคำถามยาวเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาแนะนำว่าการใช้ template พิเศษหรือว่า indicator พิเศษใน Platinum User ต่อไปนะครับถ้าเกิดใครมีคำถามก็ถามกันเข้ามาได้นะครับอ๋อลืมขออภัย จริงๆ มีคำถามอีกคำถามหนึ่งถามผมว่าคุณเมฆครับ แสดง ความคิดเห็นเกี่ยวกับว่าการลงทุนหุ้นในประเทศไทยอีกสัก 5-10 ปีข้างหน้านะครับว่ามองอย่างไร แล้วก็จริงๆส่วนตัวผมลงทุนหุ้นอยู่ในประเทศประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้เป็นแนวทางโดยส่วนตัวผมก็อยู่ประมาณสัก 60% นะยังอยู่กับการลงทุนภายในประเทศไทย แต่ การลงทุนภายในประเทศไทยของผมเนี่ยแบ่ง มันมีเหตุผลนะครับ ถ้าถามว่า อย่างแรกเลยเพราะว่าเรามีประสบการณ์ยาวนานกับมันมายาวนาน17 ปีใช่ไหมครับเพราะงั้นการบริหารจัดการการซื้อการบริหาร cash flow จากมันได้สร้างกระแสเงินสดจากมันเนี่ย เราทำได้ค่อนข้างเสถียรแล้วเราตามข้อมูลเชิงลึกได้มากกว่าเราลงทุนในหุ้นต่างประเทศ ด้วยความที่เราอยู่ ก็คือความได้เปรียบส่วนตัว match กับการลงทุนภายในประเทศอย่างที่2ก็คือจริงๆแล้วผมลงทุนภายในประเทศเนี่ยแต่ผมมีการเรียนตามตรงนะครับจริงๆผมมีการ short ด้วยหมายความว่า ผมทายหุ้นที่มันจะแย่ด้วยไม่ใช่ว่า คาดการณ์แต่หุ้นที่มันจะดีอย่างเดียวคือหุ้นที่จะแย่ก็คาดการณ์ส่วนการลงทุนต่างประเทศถ้าเราฟังคลิปวันพุธก็คงเข้าใจอยู่แล้วพวกจีนหุ้นเทคโนโลยีแล้วก็ มันมี template เนี่ยเนื่องจากว่า efin ตอนเนี้ยเราสามารถดูกองทุนได้ใช่ไหมครับ เนี่ยผมให้ดูอย่างเงี้ย เพราะงั้นผมก็จะลงทุนกองทุน ในต่างประเทศอยู่แล้วล่ะส่วนถ้าเกิดว่า เสาร์หน้าใครลงทะเบียนสัมมนา ไว้ก็เดี๋ยวเจอกันอยู่แล้วก็คงจะได้ฟังความรู้ตรงนี้เต็มๆนะครับแต่ว่าโดยหลักการก็คือว่า เนี่ย พวกเนี่ย healthcare นะครับหรือว่า พวกหุ้นเทคโนโลยีนะครับระดับโลกก็ดีหรือว่า พวกหุ้นในจีนก็ดีมันก็คงเป็นเทรนมันไปอย่างเงี้ยนะมันก็จะอยู่ในพวกนี้ครับก็ปกติแล้วก็มี hedging มีทองคำ มีพวกพันธบัตรป้องกันเงินเฟ้ออะไรเงี้ยเราก็กระจายความเสี่ยงไปปกตินะครับนะส่วนถามว่าแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเทศไทยในช่วง 5-10 ปีผมเคยพูดว่า ประเทศไทยจริงๆแล้วจะมีจุดตายอยู่ที่ไอ้ EEC นี่แหละถ้าเกิดว่า EEC เขาทำไม่ขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราใช้เงินลงทุนเยอะใช่ไหมครับประมาณสัก 15% ของ GDP ประเทศตอนที่เราประกาศลงทุน แล้วในสภาวะนี้เราก็มีหนี้อยู่เยอะ แล้วก็ประเทศเราอ่ะเป็นประเทศที่เก็บรายได้ภาษีได้น้อยกว่าต่างประเทศ แล้วถ้าเรา investment ก้อนนี้ไปแล้วมันไม่เกิดก็ยอมรับว่าสถานการณ์ประเทศไทยจะดูเสี่ยงสูงขึ้นไปอีก งั้นไอการที่ จะน่าลงทุนก็คงน่าลงทุนน้อยลงอ่ะเอางี้เอาพูดตรงๆเลยก็คงจะน้อยลงเรื่อยๆแต่ผมไม่อยากให้เรามองว่าโอ้ถ้าเราคิดว่าเราลงทุนโดยที่เราไม่ได้โฟกัส หมายความว่าโฟกัสหมายความว่า เราไม่ได้มองเราไม่ได้เลือกหุ้นรายตัวเองลงทุนเป็นแบบรวมๆในตลาดหุ้นไทยอ่ะผมคิดว่า ก็ลงทุนหุ้นต่างประเทศเยอะหน่อย เยอะกว่าหุ้นไทยก็คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสม แต่ถ้าเรามีวิธีการคิดว่าเรายังเลือกหุ้นเป็นตัวตัวได้อยู่ เรายังมองเลือกหุ้นเป็นตัวตัวได้เรามองหุ้นตัวที่ดีตัวที่แย่ได้เรามีการซื้อขายเก็บ cash flow ได้ผมคิดว่าการที่เรา มีน้ำหนักหุ้นในประเทศไทยเยอะหน่อยก็ยังดีอาจจะสัก 50% ก็ได้ที่เหลือก็กระจายไปก็ได้ นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว นะครับ โอเคครับวันนี้ยังไงขอบคุณพวกเรามากครับแล้วก็ดูแลสุขภาพกันมากๆเลยครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็เป็นห่วงสุขภาพกันด้วยนะเช่นกันนะครับเราดูแลกันไปยาวๆครับ โอเคเจอกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ